สวัสดีด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRA CPT วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับเน็ตฟรีอีกแล้ว แต่วันนี้จะเป็นเน็ตของ ดีแทค นะครับ ก็อย่างแรกเราฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วย ตัวแรกนะครับที่ TRA CPT จะมาบอกทุกคนในวันนี้ ผมจะมาบอกทุกคนว่า เน็ตที่เราจะส่งให้วันนี้ที่แจกทุกคนก็จะเป็นสามารถติดตามเราได้เลยนะ ก็จะเป็นดอกจัน104ดอกจัน850สี่เหลี่ยมดอกออกตรงนี้เป็น2คลิกใช้งานได้ที่30วัน ทุกคนก็ลองไปกดสมัครกันดู ก่อนได้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มีเงินที่เข้าเนซินดอกจัน222ดอกจัน46สี่เหลี่ยมดอกออกตรงนี้เป็น1คลิกใช้งานได้ที่7วันนะครับ ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผม เอาไปกดสมัครกันดูได้นะครับ แล้วตัวต่อไปเหรอ ตัวต่อไป เป็นอะไร เดี๋ยวผมบอกให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ ก็จะเป็นนะครับผมนะ ดอกจันนะครับ399ดอกจัน10เสียบดอกตัวนี้เป็น1คลิกใช้งานได้ที่1วัน ลองกดสมัครดูได้นะครับ ตัวต่อไปดอกจัน399ดอกจัน103เสียบดอก ตัวนี้เป็นเน็ตอยู่ที่1กิกใช้งานได้ที่1วันนะครับ ลองกดสมัครดูได้นะครับ และตัวต่อไปดอกจันนะครับ903ดอกจัน150เสียมออกตัวนี้เป็นเน็ต500 MB ใช้งานได้ที่1วันผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า ก็ ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย